เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะครับและในวันนี้นะครับเรามากับ map ดินแดนโศกเศร้านะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าจุดชมวิวแล้วก็จุดกล่องสมบัติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับของ map แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับจะเป็น map เลเวล 91 ถึง 95 นะครับอันนี้ผมมาเป็นไกด์กันก่อนแต่ผมจะเก็บไม่ได้นะครับทุกคนเอาเลยครับสำหรับใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับบริการรับเติมเพชรและแพ็คต่างๆในราคาสุดคุ้มถูกใจชาวเกมเมอร์ต้องร้านนี้เลย MekkArahShop และผมขอบอกไปก่อนเลยว่าทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงส่วนราคามีขึ้นมีลงตลอดแนะนำให้สอบถามร้านก่อนเติมทุกครั้งนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยขอบคุณมากครับ มาที่จุดแรกนะครับให้เรามายังจุดนี้ครับสามารถที่จะเดินมายังจุดนี้นะครับแล้วก็เดินตืดๆๆขึ้นมานะครับก็จะเจอ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดชมวิวนะครับแห่งแรกนะครับของแมปนี้นะครับอยู่บริเวณนี้เลยนะครับผม ก็รับให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นไกด์อนาคตเลยนะฮะเพราะว่า ผมมีโอกาสได้มาแมปนี้นะครับโดยการวาร์ปมาก็เลยมาทำไกด์เลยละกันโอเคครับจุดแรกก็เป็นจุดนี้นะครับจุดชมวิวนะครับผมและในจุดต่อไปนะครับเป็นจุดที่2นะครับของจุดชมวิวนะครับให้เรานะครับ วาร์ปมายังจุดนี้นะครับแล้วก็เดินมายังจุดตรงนี้นะครับเราสามารถติ๊กได้เลยนะครับพอเราติ๊กเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะนำทางมายังจุดชมวิวที่2นั่นเองนะครับก็กดรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นจุดที่2นะครับสำหรับจุดนี้และในจุดต่อไปนะครับเป็นจุดสมบัตินะครับ ที่แรกนะครับของ ดินแดนนะครับร้างโศกเศร้านั่นเองนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะว้ามายังจุดนี้แล้วก็เดินมานิดนึงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับมาอยู่ตรงน้ำตกนะครับแล้วก็เดินตามผมมาเลยแล้วกันนะครับก็ลงไปข้างล่างครับมันจะอยู่ใต้น้ำตกครับทุกคนตรงแบบนี้นะฮะ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เจ้าตัวกล่องสมบัติกล่องแรกนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บได้เลยนะครับเมื่อเราเลเวล 80 แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับและในขณะนี้นะครับเราก็มายัง เจ้าตัวกล่องที่2นะครับของแมปนี้นะครับ ให้เรานะครับวาร์ปมายังจุดนี้นะทุกคนพอเราวาร์ปมาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยหันหน้า มาทางนี้นะครับแล้วเราก็เดินตรงไปเลยนะครับทุกคน เดินเข้าไปลึกๆนะครับมันก็จะเจอกับกล่องสมบัติกล่องที่2นะครับของแมปนี้นะครับ มีจิ้งเหลนด้วยฮะ <laughs> เป็นกล่องที่2นะครับก็เก็บได้นะครับตอนเลเวล 80 นะครับผมแต่เราจะลงเป็นไกด์ก่อนนะครับอันนี้คือกล่องที่2เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดู อันต่อไปแล้วกันนะครับผมและในจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับจุดชมวิวจุดสุดท้ายแล้วนะครับให้เรานะครับวาร์ปมายังจุดนี้ครับเหมือนเดิมครับเป็นจุดที่เก็บเจ้าตัวกล่องที่2เหมือนกันนะครับแล้วก็เราเนี่ยหันหลังนะครับเดินกลับมาที่จุดวาร์ปใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าประตูนะครับ มาถึงจุดวาร์ปแล้วก็เดินเข้าประตูตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเจอแล้วนะครับจุดชมวิว อันสุดท้ายนะครับของ map นี้นะครับผม ก็รับให้เรียบร้อยนะครับเมื่อคุณเลเวล80แล้วนะครับเดี๋ยวดูจุดต่อไปดีกว่านะครับเหลือประมาณอีก1กล่องใช่ไหมฮะโอเคปะ ส่วนกล่องอันสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ใกล้กับจุดชมวิวตรงนี้เลยนะครับให้เรานะฮะเดินไปตรงแท่นนะครับมันจะอยู่หลังแท่นนี้นั่นเองนะครับเดินไปเลย นะครับโอ้โหสีแบบฉูดฉาดจัดๆนะฮะเจ้าตัวกล่องสุดท้ายนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับให้เรากระโดดไปเลยนะครับแล้วก็กดรับให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นอันเสร็จนะครับของดินแดนโศกเศร้านะครับดินแดนร้างโศกเศร้านั่นเองนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในหุบเขาสายรุ้งแล้วนะครับโอเคจุดชมวิวแรกนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับเห็นติ่งตรงนี้ไหมฮะให้เราเนี่ยติ๊กไปเลยนะครับแล้วก็เดินไปนะครับ ก็จะเจอจุดชมวิวแรกนะครับของแมปนี้นะฮะก็ผมยังเก็บไม่ได้ครับต้องเวล85ซะก่อนนะครับแล้วก็จุดต่อไปครับเป็นจุดกองสมบัติ ที่แรกนะครับก็ให้เราเดินนะครับตรงไปเลยนะครับนี่ตามผมมาเลยนะทุกคน มันจะอยู่ตรงบริเวณท่าเรือนะครับนี่ตรงนี้นะครับให้เรากระโดดลงไปเลยนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะมีโหมดว่ายน้ำเนาะ <laughs> น่าจะฟินน่าดูนี่ครับก็จะเป็นกล่องนะครับแรกนะครับของแมปหุบเขาสายลมเอ้ยหุบเขาสายรุ้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ และที่จุดต่อไปนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ ให้เราเดินไปเลยครับทุกคน โอ้ตรงนี้เป็นเหมืองที่แบบว่ามีแต่สายรุ้งหุ้ยมีคนมาฟาร์มแล้วทุกคน น่าจะ top นะครับตัว top ของเซิร์ฟนี้นะ ก็ตกใจอยู่นะครับ <laughs> เวลกันเร็วมากนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับเป็นจุดชมวิวที่2นะครับของ map นี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับและที่จุดต่อไปครับเป็นจุดกล่องสมบัติที่2นะครับก็ให้เรานะครับเดินทางมายังจุดนี้นะครับ นี่บริเวณตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีติ่งอยู่ทุกคนให้เราเดินขึ้นบันไดไปนะครับ ไม่เชิงจะเป็นบันไดนะจะเป็นสะพานซะมากกว่านะครับแล้วก็กล่องจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับนี่เป็นกล่องที่2นะครับของแมปเขาสายรุ้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับและที่จุดต่อไปนะครับก็ให้เรานะครับเดินทางมายังจุดบริเวณตรงนี้นะครับพอเราเดินมาถึงนะครับก็เดินตามผมเลยแล้วกันนะนี่นะครับเห็นกล่องสมบัติตรงนี้ไหมฮะก็ให้เราเนี่ยเดินเข้ามาทางนี้เลยนะครับ ทางมันโคตรจะ ลึกลับซับซ้อนจะจัดนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องนะครับที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ map นี้นะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวอันสุดท้ายกันนะครับผมไปเอาเลยครับสำหรับจุดชมวิวสุดท้ายนะครับของ map หุบเขาสายลมนะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ให้เราเดินนะครับ ติ๊กมาเลยแล้วก็เดินมาตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะถึงแล้วนะครับ นี่เป็นจุดชมวิวสุดท้ายนะครับ ก็สิ้นสุดของคลิปนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับ สามารถที่จะสอบถามที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากให้ทำเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถบอกได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ